เดี๋ยวเพิ่งลูกให้มันปีนก่อน
ถ่ายไว้ก่อนเลยแหละ อันนี้ก็เฉยจังเลย
ตัวเมียมันยอมเต็มที่แล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> ถ่ายยังแล้ว พักแหละ
เอาไม่ถึง
โอ้ไม่แข็งแล้วดอกเห็ดยังไม่บาน
ถูกบันทึกไว้ในนี้เรียบร้อย
เฮ้ยอย่าเวลานั่นอย่า กำลัง แต่ตับคักอย่างนี้แหละตอนที่
แม่ถอย
ตัวเมียก็รอยังจะมา เอาเลยเอาเลยเอา
เขิน
เอาเลย ไปแล้วไปแล้ว ขอหัดอีกแล้วเอาปล่อย